ไฟฟ้าอายลุกยามข้าเจ้าแนมเบิ่งหมอลำซิ่งกะหาวอยู่เบิ่งเบิ่ง ลำซิ่งกะหาวอยู่เบิ่งเบิ่งแดนเซอร์อยู่เทิง ดนตรีแห่งเล่นแห่งหาวใจคุณเจ้าเจ้าโจพลึมพลึมโจพลึมพลึมอย่าลองของเด้อคนใจบ่เถิง อย่าลองของเด้อคนใจบ่เถิงอย่ามาคุมเซิง อายสองอปพรตำรวจชุมชน บ่กล้าบ่มาคุมเซิงกับอาย อบตกรรมการหมู่บ้านก็ยังบ่กล้ามาต่อแหลกับข่อย แต่เจอผมใหญ่แล้วน้องสิงอย แต่เจอผมใหญ่แล้วน้องสิงอยผมเป็นเด็กน้อยบอกไว้ก่อนเด้อครับเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แม็กกี้ยาว เฮ้ย มาแรกยังเอา
อ้าวเต็มที่เลยเต็มที่เลย ว้าว
คุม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 เซิงคุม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 เซิงกระจกจะสีมาคุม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 เซิงคุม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 เซิง แห่งเล่นแห่งหาวแต่คุณเจ้าเจ้าโจพลึมพลึมโจพลึมพลึมอย่าลองของเด้อคนใจบ่เถิงอย่าลองของเด้อคนใจบ่เถิงอย่ามาคุมเซิง อายสอง อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยบ่เป็นเด็กน้อยบ่เป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ละเด็ก อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงเด็กน้อยผู้ใหญ่ แต่จะต้องเสียมาคุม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 เซิงคุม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 เซิงกระจกจะสีมาคุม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 เซิงคุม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 เซิง รีบเข้ากลุ่มได้เลยนะจ๊ะ คืนนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน เฮ้เฮ้
ว้าวโอ้ โอ้ยม่วน
ขอบคุณครับ
โอ้ยตบมือให้เล่าแน่บ่มีมือ สุดยอดเลย สุดยอด พ่อกานต์ชัยไม่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย สุดยอดพ่อกานต์ชัยเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะ วันนี้ทุกคนสิได้ยิ้มย้อนพ่อกานต์ชัยขึ้นเวทีเด้อค่ะเด้อโอ้ยสุดยอด สุดยอดพ่อกานต์ชัยนะคะ กานต์ชัยวิไลศิลป์วันนี้มา ว้าว น่ารักแหมน่ารัก
เครื่องยังไม่ติด เครื่องยังไม่ติด ยังงงอยู่ ยังงงอยู่ อำนาจค่ะ ใช่ค่ะ
เขาง่วงนอนเขาง่วงนอน ธรรมดาเขาจะสดชื่น ใส่เสื้อสีสวยด้วยนะวันนี้ใส่เสื้อสีแดงน้องอลิส ไทยวัสดุไทยสุรินทร์ก็มาเด้อพี่น้องอุ้ยฝนมาคือกันเปียกกันออดหยอด
เพิ่มมืออีกจักสองมือบ่คือยัง ถือซ้ายถือขวา
ว่าอีสาบ่อีสาเคยบ่ สามารถถือได้สองเครื่องพร้อมกัน
มาคุมเชิงคอย
เอามาคุมเซิง
ข้างหลังมาคุมเชิง
ว้าว สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
ไกลๆหน่อยก็ได้ร้องอย่ามาคุมเชิงอย่ามาคุมเชิง ถ้าภาษาอีสานมันอีกแบบหนึ่งนะภาษาไทยอีกแบบนึง ใช่ไหมล่ะ
ภาษาอีสานกับแบบนึงเหรอเนาะ เห็นปะ
คุมเชิงภาษาไทยนี่แบบว่า
นู่นมาแล้วมาแล้วสอทะเบียนมาแล้ว สอทะเบียนหายแล้วบ่เอาว่าไม่ได้เอาฝ่ายลงจาก
ห้าแดงดาคนประดับ
ฮะ
โอ้
หายแล้วบ่
ห้าแดงดาคน
สวัสดีครับไปจับมือเนี่ยโอ้ยขวัญมา
เป็นยังไงก่อนเนี้ยเป็น้
โอ ย
ใส่จริงแก
เดี๋ยวมาคุมเซิงเดี๋ยวมาคุมเซิง
เออ
วันนี้จัดเต็ม103
หายไปเป็นห่วงคนจนว่า
ร้องครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ร้องอีกแล้วนะครับ
ว้าว
รีบเข้ากลุ่มได้เลย เพราะว่าจะ
นี่เนี่ย
หัวใจเต้นตุบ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 
หมอนุ้ยกฐิน JO2 นะคะ
อายุ6 จะ 60แล้ว
เออ
เข้ากลุ่มได้เลยครับเข้ากลุ่มได้เลย
มา
ขอให้ร้องอีกไม่ได้ร้องนะครับร้องวันนี้ครั้งเดียวนะ
นี่กระเป๋าอีสานมาละ
เกิดกับดับวันเดียวกันเลยนะครับ
สวัสดีครับน้องบัวลำพูมาแล้วครับ
ต้องร้องอีกไหม มาฟังเพลงอ่ะ
ดีนะเนี่ยว่าสวัสดีค่ะพี่วิลาเราก็เป็นห่วงโต เหลืองหมดเลยเราว่าก็บ่ได้เห็นกันอยู่คนละฝั่งฝนตกหนักวันนั้นเต้นบอลโผกัน
ไปยังไม่ไปยืนตากฝนคุยกันนะครับผม มาพี่เห็นมาดัง
เห็นไหม
คุยกันพี่ไปยืนตากฝนคุยกัน
โอ้ยเนาะ
ดังมากเลยนะ
ดูแลตัวเองเด้อบัดนี้ ดูแลตัวเองเด้อหมอนุ้ยเจ้าเก่งแห้งยอมเลยหยุดยอด
ไปอีกเด้อว่าเจ้าไม่งานอีกคอยสิไปอีกนะบ้าไว้คอย29ปีหน้า
29 มีนา
นะมาแล้ว อยากสอบ ย้อน
โอ้ยดังแล้วนะคะดังแล้วสอทะเบียนก็ดัง <laughs> สอทะเบียนก็ดัง <laughs> ไปบ้านพ่อการใช่ดังเลย สุดยอดเลยค่ะ ว้าว เอาไม้ให้ลูกสาว เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง เนี่ยไปสบายที่ไปบ้านพ่อกรรชัยไม่ได้เล่าให้ฟัง ท้องอืดที่แรกท้องอืด ดีนะหมอเขาเก่งนี่ไปกับหมอหนุ่ย
แต่มันเป็น ไส้ติ่งผมมันมีผังผืดเกาะ อ๋อเหรอมันก็เลยบ่แตกกระจายในลำไส้มันก็เลย
กินอะไรก็ไม่ได้
ใช้กล้องผ่าได้
เร็วเนาะแข็งแรงไว
โอ้ยกินยังสูมาอยู่น่ะ
วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์มีแต่วันจันทร์ ออก
นี่ยังออกจากโรงพยาบาลมาเต้นนะคุมเซิงนะ
โต๊ะ VIP โต๊ะ VIP ได้ดิ โอ้ นี่เดี๋ยวคนเป็นห่วง นี่บอสโจคุมเองนะคะบอสโจมาคุมเอง สุดยอด เออ พ่อบอสโจมาคุมเองนะคะตัวนี้เป็นเบียร์ค่ะพี่น้อง VIP ที่4สุดยอด ไปงานวันเกิดพ่อกรรชัยด้วยกัน ไปงานวันเกิดพ่อกรรชัยแล้วหมอไม่สบายจ้ะ นู่นไกลมากไกลมาก สองมาพอกับมาที่นี่200 กว่า
เช็คเช็คสวัสดีครับผม
นี่แหละค่ะ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาละค่ะพี่น้องคะ บอสโจคุมเองนะคะเจ้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ ช่วงนี้ฟังเพลงช้าๆนะครับ กับพวกเราครับในช่วงนี้
เล่ากับใส่ใจนะคะใส่ใจทุกอย่าง
ชัดๆซึ้งๆจากเชียร์นนท์
แม้กระทั่งที่จอดรถนะคะพี่น้องคะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
เราใส่ใจแห้งโอ้ยสุดยอดเอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
อาจารย์ดนตรีข้างหลังมี แต่สุดหล่อทั้งนั้นนะ โดยเฉพาะอาจารย์มือกลองนะครับ หล่อเวอร์เลยครับก็สิเขาก็มูจังหน่อยมือคีย์บอร์ดนะครับ
สวัสดีค่ะ